จ้ากลับบ้านกันดีๆนะคะ ตอนนี้3 ทุ่มแต่หนูคิดว่า4 ทุ่มแล้ว จะ3 ทุ่ม
เจอกันพรุ่งนี้ 3 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครึ่งนอนเร็วๆพรุ่งนี้จะได้สดชื่น
แต่แบบว่า
ฟังนี้สวัสดีค่ะ
แต่หนูไม่มีแรงจริง
ขับรถดีๆค่ะ
กินอะไรอ่ะ กินอะไรฝากบอกพี่กิน
วันนี้กินเจพรุ่งนี้ซาลามอน ใช่หรือเปล่า
เอามาละ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาข้าวไข่ข้นอะไรอย่างนี้ไหมลูก
ไม่รู้ว่าอยากกินอะไรกากๆอ่ะ
กากอะไร
บ้าน
กากหมูผัดพริกกากหมูเหรอ
กินอะไรบ้างบ้าน
อะไรล่ะ
เรียกว่า
พี่อ้วนอะไรวะบ้าน
เอออะไรวะ
คนบ้านบ้านนึกไม่ออก
อยากกินอาหารอะไรไม่ออก
อะไร
ผักกาดจอ
กาดจอ
กาดจอ กาดจอ เป็นยังไง
หน้าตาเป็นไง
โอ้ยอร่อยแกต้องกินเอ้าไปบ้านพี่ดิงไม่กินเหรอ ไหวไหมไหวไหม
น้ำพริกก็ได้ค่ะน้ำพริกอ่องน้ำพริกลงเรือก็ได้ค่ะได้หมด
ข้าวผัด
เอาน้ำพริกอ่องมาเป็นเซตเลยค่ะไม่ต้องผัดเลยค่ะเอามาเป็น
คือไม่เจนะ
ไม่เจแล้ว
จะไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
จะได้ซื้อ
ออกแล้วก็เอาผักมาเยอะๆ
เอาผักเอาเนื้อเอาปลาไปเดี๋ยวหาให้ไป
อะไรก็ได้
มากลับดีๆลูก
กี่โมงกี่โมง
หนูมากี่โมงลูก
10 โมงค่ะ
ไปถูกทำอะไร